สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มา มื้อนี้บ่เว้าหลาย แม่ Jeab มากินยำ เฮ็ดยำวุ้นเส้น เฮ็ดยำวุ้นเส้น เก็บผักในสวนเนาะจ้า เก็บบักถั่วมากิน บ่เว้าหลาย ขอกินเด้อจ้าเด้อ บักถั่ว อันนี้ก็สิเป็นอันแคบหมูจ้านี่ เป็นแคบหมู ทอดมื้อวานนี่ อันนี้เป็นข้าวจี่ ข้าวจี่แต่ว่าทอดเอาแล้วจ้า ข้าวจี่ นี่แคบหมู กินหลายแนว <laughs> ยำวุ้นเส้นใส่เห็ดหูหนูกับไส้กรอกจ้ะ แมงวันเข้ามา เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เป็นจั่งใดแน่จ้า สบายดีบ่ แม่ Jeab ก็สบายดี เพิ่งได้กลับเข้ามาเฮ็ดยูทูบหว่าง 2-3 อาทิตย์นี่ล่ะจ้า 2-3 อาทิตย์นี่ล่ะ เพราะว่าอันเฮ็ดงานประจำแล้วก็ยากหลาย แล้วก็อันโดนๆ จั่งได้เข้ามา จั่งใดก็ขอบคุณเด้อจ้า ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่ยังเป็นกำลังใจให้กันมาตลอด มื้อนี้หยุดงาน แต่กี้เฮ็ดงาน 5 มื้อต่ออาทิตย์เนาะจ้า ตอนนี้เฮ็ดงาน 4 มื้อต่ออาทิตย์ แล้วก็ไปส่งลูกโรงเรียน เฮ็ดสวนผัก เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ หน้าที่แม่บ้านเนาะจ้า หลายแนว คิดฮอดหมู่ทุกคนเด้อจ้าเด้อ ใกล้ฮอดหน้าเห็ดแล้ว เห็นอันมาดามทางอื่นไปเก็บเห็ดแล้วจ้า อยากไปนำเขาเจ้าอยู่ ผักกรอบดีดี ปลูกเองนะจ้าเนี่ย วุ้นเส้นเนี่ยเป็นอันทรงแข็งๆ บ่จ้า แคบหมูก็แซ่บ กรอบพร้อมจ้า แซ่บคักจ้า กินอย่างเดียวบ่เว้าแล้ว คลิปนี้แม่ Jeab ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจกันเด้อจ้า คอมเมนต์เข้ามาเด้อ คิดฮอดและยังเป็นเพื่อนกันตลอดไปเด้อจ้า แม่ Jeab ว่างแม่ Jeab สิเข้าไปหาเด้อจ้าเด้อ ลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า